ไล่เร็วโอ๊ตบีบโอ๊ตบีบบีบไปบีบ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 เตะบีบโอ้ เตะดิเอ้ย เดี๋ยวขยับมาเดี๋ยวบอลมันใจบอลไกลกับเกมอ่ะมันเป็นบอลที่ขาเรา มามา ไหมเจ้าน้องมาเจ้าน้องมา
โอ้ย
นี่คะแนนไม่ใจโคตรโคตรชั่วเลย ใจนี้บอล
ชั่วที่ไหนขามันสั้นเลย
เฮ้ย เฟรมเฟรมเฟรมน้องมันจ่ายบอลแรงไม่เป็นเข้าไปเล่นใกล้ๆ
ไทยคมนี่มีสี่สาม ไทยคมนี่มีสี่สามหรอ
ที่สองปีแล้วไม่ที่สาม
น่าจะมีครับเนี่ย
มีหรอ
โอ๊ตขยับตรงไหน
ไอ้นิวส่งก่อนเนี่ยไทยคมอ่ะ
ไม่มี
ไล่ไล่ไล่
ไอ้นี่ก็เล่นเลยเนี่ย
บีบย้ายออก
อันนี้มันเล่นเหรอมาก่อน
เอ๊ะทำไม โอ๊ต เฮ้ยวิ่งแล้ว นี่มันกลางมาเปิดขยับเลยไปดีเอาไหม บีบเลยบีบเลยบีบโอ๊ตบีบ บีบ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  เดี๋ยวเอาไหม เอ้บีบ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 ย้ายออกย้ายออกเอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม เออเอาไหมเจ๊ เจ้า
ไอ้นิวมันส่งได้ก่อนแต่ว่า
เอาไหมเจ๊
ใครส่ง
โอ้ย
เร็วบีบโอ๊ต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 บีบโอ๊ต
ฮะ ก็ว่ามันส่งนี่เหรอ
มันไม่รู้ว่ามันตรงไหน
เอ๊